พี่น้อง มา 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 พ้อแล้วนี่พี่น้อง มาเบิ่ง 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 เหง้าบักใหญ่ สาวหนวดสิพยายามงัดขึ้นมา พุ้นนะ ป๊าด สิโธ
งามโพด งามโพด ป๊าด สิโธ
เอาสิงัดได้บ่น้อ ก่อนนี่มันติดหญ้า
อุ้ย ขาแม่ อวบมาก โอ้ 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 หนวดเอ้ย
โอ้ โอ้
นั่นล่ะ
พี่น้อง มันงัดบ่ได้ มันติดหญ้า เสียดายเพิ่น
เอาออกมาทีละหน่อยก็ได้ หนวด
ขึ้นมาทีละ เห็นบ่นี่ มันมีหญ้า งามๆ เลยจ้า
นั่นแหละ
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
ป๊าด ขา พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เห็ดกลุ่มนี่แม่ ขาแม่
พุ้นน่ะ งามคัก
งาม
งามคัก พุ้นน่ะ
เอาให้เบิด
พี่น้อง เพิ่นติดหญ้า <laughs> ว่าสิยกขึ้นมาเป็นกอพี่น้องเอ้ย
ติดหญ้า
ก็เลยติดหญ้าซ้ำ
พี่น้องเอ้ย อาบาน ตัดขาเลยหนวด
ตัดงามๆ บัด
ตัดขางามๆ นี่ ตัดกอนี่ โอ้ย
นี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง พี่น้องอยากเบิ่งชัดๆ เบิ่งขาเพิ่น นี่เบิ่งดอกเพิ่น เดี๋ยวสิตัดเบิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ พี่น้องบอกว่าฉีกให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นเด้
ฉีก มันสิเป็นเส้นๆ
บ่มีฮูดินี่พี่น้อง นี่เฮามีดผ่าเบิ่ง นี่เพิ่นหยาบเติบอยู่ดิเห็ดชนิดนี่ นี่ผ่าออกมานี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่เพิ่นสิเป็นจังซี่เลยนี่ นี่ ใต้นี่เพิ่นสิเป็นสีขาวเด้อจ้ะเด้อ หมวกเพิ่นสิเป็นสีน้ำตาลเท่านั้นเด้ นี่ละ กินได้ 100 เปอร์เซ็นต์จ้ะ
เอา ตัด
ออกซ้ำนี่พอนี่ เอาออกแต่นี่พอนี่ เจ้าก็ไปเป็นเงาๆ จังซี่
เอาลงถุงให้เลยหนวด มันจะสิแล้วเลย ถุงที่นั่นแหละ ถุงอันนั้นพี่ ตัดแล้วก็ลงถุงไปเลย สิเอาไปเฮ็ด
ขางาม
เห็ดดำหวานสามรสจ้ะพี่น้องจ้า ใส่นี่เนาะ นี่
ล่ะ เบิ่งขาดูล่ะ
งามคัก
โอ้ย บีออก ตัดไปจังซี่โลดนี่ เอาโลดเนาะนี่
ตัดเอาจังซั่นล่ะเออ
เบิ่ง
เป็น
โอ้ย ขาแหม พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
นั่นล่ะ
ป๊าด มางามแท้
งามคัก เอาไปฉีก
งามคัก งามแน่
สามรส นี่ละ พุ้นน่ะ ไซส์นี้แหละ
ไซส์บ่แมงบ่หยังเลยจ้ะ ปื๊ดโธ่ พุ้นน่ะ
นั่นน่ะ
เคี่ยวญาติเพิ่นออกนะ
เอา
เออ นี่เอาไปจังซี่โลดเจ้า ป๊าดโธ่